สวัสดีครับอร่อยต่อไปนะครับเป็นเมนูกระเพาะปลาผัดแห้งนะครับกระเพาะปลาผัดแห้งส่วนมากจะอยู่ในร้านอาหารใหญ่ๆนะครับหรือโรงแรมนะครับตาม food street หรือว่าตามรถเข็นเนี่ยไม่ค่อยมีขายแต่ว่าถ้าเราทำอร่อยๆที่บ้านเราก็สามารถรับประทานได้นะครับกระเพาะปลาผัดแห้งจุดเด่นอยู่ที่ตรงที่เป็น กระเพาะปลานะครับตัวกระเพาะปลานะฮะเราอาจจะต้องทำความสะอาดล้างน้ำนะครับด้วย น้ำประมาณหลายๆน้ำนิดนึงแล้วก็เอาหัวหอมนะครับต้นหอมขิงแล้วก็ เหล้าจีนนะครับ ต้มนะครับให้ตัวกระเพาะปลานุ่มนะครับแล้วก็จะมีตัวกระเพาะปลาที่ อร่อยขึ้นนะครับพอต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำมาล้างน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวกระเพาะปลาแบบนี้นะครับ ก็คือกระเพาะปลาแห้งที่เราทำนี่เองนะฮะ ต่อไปตัวไฮไลท์สำคัญนะครับก็คือเห็ดหอมนะครับเห็ดหอมจริงๆแล้วนะครับเราจะต้องนวดก่อนคือ นำเห็ดหอมนะครับแช่น้ำนะครับน้ำอุ่นๆก็ได้ถ้าเรารีบใช้นะครับแล้วก็เอาน้ำเห็ดหอมมานวดกับตัวเห็ดหอมนะครับหั่นแล้วก็นวดนวดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่น้ำมันพืชนะครับปรุงรสเล็กน้อยนะครับใส่พวกซีอิ๊วขาวนะครับน้ำตาลทรายน้ำมันงานะครับเพื่อให้เห็ดหอมนุ่มขึ้นนะครับ ตัวเห็ดหอมก็สามารถไปใช้ในกระเพาะปลาเป็นน้ำซุปกระเพาะปลาก็ได้หรือผัดผักรวมก็ได้นะครับ ต่อไปเป็นตัวเนื้อไก่นะฮะเนื้อไก่บางทีมันจะกระด้างนิดนึงนะครับหรือแข็งเราก็เอามานวดเหมือนกันก็คือใส่น้ำเปล่านะครับน้ำมันน้ำตาลนะครับแล้วก็ซีอิ๊วขาวเหมือนกันนะฮะนวดนวดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พักไว้ก็เอาไปผัดได้นะครับเอาไปต้มได้นะครับเอาไปแกงได้นะฮะอันนี้คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆจากผมนะครับก็ครบอีกหลายๆเมนูนะครับเราลองมาดูนะครับทำกระเพาะปลาผัดแห้งนะครับง่ายๆอร่อยๆกับผมนะครับเปิดไฟนะครับ แล้วก็ใส่ในน้ำมันใส่ในกระทะนะครับ กระทะร้อนนะครับน้ำมันร้อนนะครับ ก็นำกระเทียมสับใส่นะครับ
เชฟโทษนะฮะพอ ตะหลิวอยากให้อยู่ข้างนอกได้
กลิ่นอายของน้ำมันนะครับกับกระเทียมนะครับของกระเทียมเรียบร้อยแล้วก็นำไก่เทใส่นะครับ พอผัดเนื้อไก่ให้หอมเรียบร้อยแล้วครับความนุ่มของเนื้อไก่ก็นุ่มแล้วนะครับก็นำเห็ดหมักนะครับที่เราหมักเรียบร้อยแล้วใส่นะครับ พอทั้งสองอย่างนะครับเห็ดกับไก่นะครับใส่ลงไปกลิ่นของเห็ดนะครับก็จะไปดับกลิ่นของไก่นะครับทำให้เนื้อไก่หอมนะครับ พอเรียบร้อยแล้วนะครับก็นำกระเพาะปลานะครับใส่ กระเพาะปลาที่เราต้มสุกแล้วนะครับ แล้วก็บีบน้ำหลายๆรอบนะครับเพื่อให้น้ำมันของกระเพาะปลาออกนะครับ ความอร่อยนะครับอยู่ตรงที่กระเพาะปลาด้วยนะครับถ้าเราเลือกกระเพาะปลาที่น้ำมันน้อยนะครับแล้วก็ต้มให้หอมนะครับกลิ่นของกระเพาะปลาก็ไม่มีแล้วก็อร่อยด้วยนะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะครับ แล้วก็นำไข่ใส่นะครับ แล้วก็เตรียมปรุงรสนะครับด้วยน้ำมันหอยนะครับ ซีอิ๊วขาวครับ เหล้าจีนนะครับ น้ำมันงานะครับ แล้วก็ ซอสพริกนะครับเล็กน้อยนะครับเพื่อเพิ่มความเผ็ดแล้วก็อร่อย แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ ความอร่อยหรือความจัดจ้านนะครับจะอยู่ในเห็ดหอมนะครับเนื้อไก่เรียบร้อยแล้ว อาหารจีนนะครับส่วนมากจะใช้ไฟแรงนะครับเพื่อทำให้รสชาติของอาหารนะครับ เข้ากับกระทะ แล้วก็กลิ่นของกระทะออกนิดๆหรือให้กลิ่นหอมของกระทะออกนะครับรสชาติของอาหารก็จะอร่อยขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับเมื่อผัดได้ที่เรียบร้อยแล้วก็ใส่ถั่วงอกนะครับต้นหอมหั่นท่อนนะครับ1 นิ้วนะครับ อร่อยอร่อยนะครับง่ายๆก็เข้าครัวกับผมได้นะครับเชฟตั้ม ใกล้ๆจะสุกนะครับนิดนึงเราอาจจะโรยน้ำมันงาใส่ไปนิดนึงนะครับเพื่อทำให้กลิ่นหอมของกระเพาะปลาผัดแห้งหอมยิ่งขึ้นนะครับ เราจะเสิร์ฟกับผักกาดแก้วนะครับรองข้างจานด้วยผักกาดหอมก็ได้นะครับ ครับกระเพาะปลาผัดแห้งอร่อยอร่อยก็ได้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเสิร์ฟได้เลยนะครับทานง่ายๆนะครับ กระเพาะปลาผัดแห้งนะครับ ง่ายๆนะครับรับประทานได้นะครับ ทั้งในครอบครัวนะครับหรืออาหารทานเล่นก็ได้นะครับ พบความอร่อยนะครับเมนูต่อไปกับเชฟตั้มได้นะครับ